กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับผมกับ Ragnarok Origin นะฮะ วันนี้นะครับเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับหลังจากเอาที่แล้วที่พี่บอกว่าช่วงเนี้ยนะครับมันเป็นช่วงที่คุณจะอยู่กันด้วยคอนเทนต์ PVP เป็นหลักนะครับ PVE เนี่ยตอนนี้แทบไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายนะครับ PVP เนี่ยคือ main นะครับก็จะมีหลายคนถามว่าเอ้ยพี่ผมเข้าใจแหละนะครับว่า PVP มันก็จริงนะฮะแต่ว่าตอนลง 55 ครับพี่คือหรือว่าลงคอนเทนต์ PVE อื่นเนี่ยคือผมสู้ใครไม่ได้เลยพี่นะครับผมจะดันค่าพวกแบบ PVP เนี่ยยังไงนะครับค่า PVP คืออะไรนะฮะให้ดูก่อนนะครับนี่คือประมาณค่า PVP นะครับอย่างของพี่เนี่ยถ้าพี่ดัน max นะจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 นิดๆนะครับแล้วก็ PVP damage เนี่ยจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับคำถามคือ แล้วผมจะดันพวกนั้นขึ้นมายังไงนะครับแล้วทำไมพี่ถึงไม่ดันขึ้นไปให้เป็น 6,000 หรือนี้เป็น 8,000 อย่างที่บอกนะฮะ แบบนี้นะครับคลิปนี้นะครับจุดประสงค์เลยนะ พี่เนี่ยจะโชว์ให้ดูทั้งหมดนะครับว่าของพี่เองเนี่ยพี่ก็ไม่ได้มีของ PVP ที่ต้องเสียเงินเติมนะครับมันจะเป็นของ PVP บ้านๆเลยครับที่คุณหาได้ทั่วไปในเกมนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับสัตว์ขี่ PVP เนี่ยนะครับที่แบบเนี่ยให้ดูก็ได้อะสัตว์ขี่ PVP นะครับที่มันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่แบบมันต้องเสียตังค์เยอะๆหน่อยใช้ดวงกันหน่อยนะอันเนี้ยนะครับไอเนี้ยตอนนั้นน่ะที่มันมีอีเวนต์มาครับคือ มันต้องใช้ดวงหานะครับแล้วพี่คือแบบถ้าดวงไม่ดีอ่ะคุณก็ต้องเปย์เงินเข้าไปหาครับอย่างเงี้ยมันจะได้ PVP damage reduction บวกมาอีก400ถูกปะเมื่อกี้พี่7,600ได้อีก400เข้าไปนะของพี่ก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 นะครับฉะนั้นนี่คือ 8,000 คำถามคือแล้วพี่ดัน 8,400 ได้ไงนะครับพี่ดัน 8,400 ไม่ได้เพราะพี่ไม่มีไอ้นี่ครับแต่พี่ดัน 8,000 ได้นะครับคำถามคือเดี๋ยวพี่จะดันยังไงนะครับเดี๋ยวเราว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ทั้งหมดนะครับมันจะเป็นของ PVP บ้านๆที่คุณหาได้แน่นอนนะครับตัวพี่ทำได้คุณทำได้ครับไม่มีของอะไรที่คุณต้องเปย์เงินยัดเข้าไปเพื่อให้เกิดความแตกต่างด้าน PVP นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับไปฮะอย่างแรกเลยนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงพวกค่า PVP อะไรตอนนั้นลงสัตว์แล้วนะครับเรามาดูอันถัดมาเลยครับที่แบบ เป็นประเด็นน้อยที่สุดนะครับนั่นคือ rune นะครับ rune เนี่ยนะครับที่เป็นพวก rune PVP อะไรทั้งหลายแหละพวกนี้นะครับอย่างที่บอกครับไอ้พวก rune ม่วงแต่ละอันเนี่ยมันจะมีค่า PVP damage reduction ครับบางอันจะไม่มีนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะมันเป็น PVP damage ถูกป่ะเป็น P damage A damage reduction มันจะไม่มีค่า PVP นะครับถ้าพี่เปลี่ยนนะครับสมมุติพี่เปลี่ยนนะฮะพี่กด replace นะครับ พี่เลือกเป็นอย่างอื่นนะที่มันมีแบบพวกค่า reduction เนี่ยอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือแบบพี่ไปใส่สีทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะได้ค่า PVP damage reduction เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างเช่นนะฮะถ้าพี่ใช้เป็นอันนี้นะครับดันแม็กเลยจะอยู่ที่480นะครับแต่ถ้าเป็นพวกรูนสีม่วงมันจะได้อีกประมาณ400นะครับซึ่งมันไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ม่วงก็ได้ครับคุณก็จะได้ขึ้นมาอีกประมาณ400นะครับ เหตุผลทำไมพี่ถึงใส่แบบนี้นะครับ พี่ใช้ตัว PVP Damage Reduction เนี่ยแค่ 3 rune นะครับ ส่วนอันนี้พี่ไม่ได้ใส่นะครับ เหตุผลง่ายๆเลยครับ คือนะครับ ถ้ามันเป็น tier ระดับเดียวกันนะ เป็น tier ระดับเดียวกันเลยนะ 400 เนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ เอา PVP Damage M Damage Reduction พวกเนี้ยนะครับมาช่วยลดเนี่ยค่าคือการลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับได้พอๆกันนะครับ แต่ไอพวก Deadlock Aura อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะมีพวก skill ที่ทำให้คุณแบบจะตายจะตายแล้วคุณเด้งกลับขึ้นมานะครับ แล้วถ้าไอพวก rune อะไรพวกเนี้ยมันรีขึ้นมาทันหรือเพื่อนพระช่วย heal ขึ้นมาทันน่ะ ตัวคุณจะยืนแจก damage ได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย แล้วแต่คนนะ นานาจิตตังนะ บางทีคุณจะเปลี่ยนอันนี้เป็น rune อย่างอื่นก็ได้นะครับ คุณจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ คุณจะมาใส่เป็นแบบไอ้พวกแบบลด damage อะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไปใส่เนี่ยมันมีอันนึงที่แบบเป็น PVP damage เนี่ยคือตรงเนี้ยนะครับ rune ทองคุณจะดันตรงนี้ขึ้นมาก็ได้เพื่อเอาตัว PVP damage reduction นะครับ เพราะมันก็ได้โล่ได้อะไรขึ้นมา ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีนะครับ มันก็ดี มันได้ค่า PVP damage reduction นะครับ หรือจะใช้เป็นตัว Endless Nightmare ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือ rune ม่วงเนี่ย ถ้าคุณจะทำพวกเนี้ยนะครับทำเป็นพวกแบบ Gate of Suffering พวกเนี้ย มันก็ได้ค่า PVP damage reduction ขึ้นมานะครับ แล้วพวกไอ้ Gate of Suffering เนี่ยนะครับ มันก็มี skill ของมันที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ อ่ะให้ดู gate นะครับ skill gate นะ อย่าง skill gate นะครับ ถ้าคุณดันขึ้นมา max นะ มันก็เหมือนแบบจะทำให้อีกฝั่งอ่ะเขาโดน damage นะครับ มันก็เป็นการรีด damage ที่ดีนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วพี่ว่าพี่ใช้ Deadlock ดีกว่านะครับ ฉะนั้นถ้าคุณใส่แบบพี่นะ หรือว่าเราเปลี่ยนนะครับ แล้วคุณเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น PVP damage reduction คุณจะได้มาอีก 400 นะครับ เพราะฉะนั้นจะเท่ากับว่าคุณใส่แบบพี่เป๊ะนะครับ คุณจะได้ PVP damage reduction ขึ้นมาเป็นที่ 8,000 นะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูต่อเลยครับ ไปที่อันนี้ครับ ไปที่รังผึ้งนะครับ รังผึ้งเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเรียงตามสูตรเป๊ะทุกอย่างเมื่อไหร่นะครับ คือแดงครับ แดงคุณจะใส่แบบนี้ก็ได้นะ มันจะได้ PVP damage นะครับ แต่ใครเป็นสาย sup คุณไม่ต้องใช้แดงก็ได้ คุณไปใช้เขียวนะครับ มันจะกลายเป็น 5521 นะครับ หรือถ้าเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ หรือสีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น 55 แล้วก็ 211 เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ มันก็คือการที่คุณจะใส่เข้าไปนะครับ เพื่อปรับอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างให้ดูนะ ตรงเนี้ยถ้าคุณอัพขึ้นมาเนี่ย คุณจะได้พวก PVP damage reduction เนี่ยนะครับ ขึ้นมาที่มา 300 อันนี้คือ level 6 ถ้า level 5 ก็อยู่ที่ประมาณ 250 นะครับ แต่อย่างอันนี้พี่ดันขึ้นมาแล้ว 2 อันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ คุณดันขึ้นมานะครับ ส่วน damage นะครับ คุณหาจากไอ้พวกนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้พี่เชื่อว่าถ้าคุณสุ่มแบบไอ้พวก skill กิลอะพวกนี้ได้เยอะมากนะครับ ได้เยอะมาก ถ้าคุณเติมแพ็กตามที่บอกไปนะ คุณได้เยอะมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เดือนหนึ่งมันก็จะอยู่แค่ประมาณแพ็คแมวแพ็คเดียวครับ ประมาณ 3,000 ครับ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ ไม่มีเกินนี้แน่นอน แล้วคุณเล่นเกมนี้สบายใจขึ้นเยอะในเวลา 3-6 เดือนที่เหลืออยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมี PVP damage ตรงนี้ให้คุณอีก 300 นะครับ แต่อันนี้ของพี่คำถามคือทำไมพี่ไม่มีนะครับหนึ่งเลยนะหนึ่งเลยนะ พี่ขี้เกียจรีแล้วหา skill แบบนี้ใหม่ครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดี Wizard เนี่ย skill เป็น AOE เป็นส่วนใหญ่ แล้วเซต PVP ที่พี่เคยแนะนำไปแล้วนะครับ มันเป็นการรีด damage AOE ระยะสั้นที่แรงที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่เลยไม่อยากเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่เลยใช้ไอ้พวกเนี้ยนะครับทดแทนขึ้นมาแทนแล้วมี damage ที่ยิง knight พวกนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่เลยไม่พยายามหาพวก PVP damage ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าคุณมี PVP damage นะครับ เพราะคุณไม่ได้แคร์ไอ้พวก skill 2 skill อะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับ คุณบวกขึ้นไปอีก 300นะครับ คุณบวกไปอีก 300 ครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะทำ 8,000 กับ 6,000 ได้แบบสบายๆแบบพี่นะฮะ คราวนี้ดูต่อนะครับ อันนี้ยังไม่จบนะครับ คุณดันไอ้พวกนี้ได้ max เลยนะครับ 250 เลเวล10 นะครับ ตรงนี้ก็อีกนะครับ คุณจะดันตรงนี้ได้อีกนะครับ แล้วคุณก็จะมี อ้าว นะฮะ นี่ใส่ผิดนะครับ เพิ่งเห็นนะฮะ เพิ่งเห็นนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น PVP ครับ ก็จะได้ขึ้นมาอีก 225 นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าแล้วครับ 6,250 นะครับ โอ้โห เพิ่งเห็นนะเนี่ย จากใจเลยเนี่ย โคตรเขินนะฮะ ใส่ผิดมาตลอดนะครับ กูว่าแล้วทำไมมันน้อยนะฮะ นะครับ คุณจะอยู่ที่ประมาณ 6,200 นะครับ นี่คือใส่ผิดนะ นี่คือใส่ผิดนะ อย่าดราม่านะฮะ อย่าดราม่านะครับ เพราะฉะนั้นคุณอยู่ที่ประมาณ 6,200 นะครับ ส่วนอันนี้คุณก็ดันขึ้นไปนะครับ อันนี้ยังไม่ max นะ ถ้าดัน max ก็อยู่ที่ประมาณ 250 นะครับ เนี่ยครับ คุณอยู่ประมาณเนี้ยครับ 6,300 6,400 แถวแถวนี้ ถ้าคุณใส่ถูกนะ อย่างนี้พี่ใส่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะจบประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้พวกรังผึ้งนะครับ คราวนี้ถัดมาหาจากไหนต่อนะครับ คราวนี้สิ่งที่หาละก็จะเป็นของแบบเดิมๆแล้วครับ นั่นคือมันจะมีพวก stat เนี่ยครับเป็น PVP อะไรพวกนี้นะครับอยู่ตาม stat หรือว่าเป็นพวก skill อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นพวกของอาวุธนะครับในแต่ละ season นะครับอย่างเงี้ยพี่หาได้แค่นี้ บางคนหาได้ดีกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับลองไปหาดูนะครับ มันจะมีอยู่แล้วนะครับที่เป็น PVP damage นะครับถ้าคุณหาเจอนะครับมันจะหาได้นะครับ คราวนี้พวกนี้จะมีเพิ่มเติมเข้าไปอีกครับ นั่นคือพวกออฟแมวนะครับไอ้พวกออฟแมวทั้งหลายแหล่นะครับ กดป้ายนะครับแล้วคุณกด enchant ตรงนี้เข้าไปนะครับ มันจะมีพวกที่แบบเป็นเนี่ยครับเป็น PVP เทคนิคนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนว่าคุณจะรีหาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ อย่างพี่เนี่ยพี่ก็พยายามรีอยู่นะครับ แต่ว่าเนี่ยแมวก็เพิ่งเติมขึ้นมาแต่พี่ก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นคุณจะดันจากพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็ลองไปดันดูนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ เป็นของที่เข้ามาใหม่เข้ามาสักพักแล้วนะครับ คราวนี้คำถามคือแล้วไอ้พวกแหวนแมวพวกนี้นะครับ มันดียังไงมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ คุณกดมองเข้าไปนะครับ คุณกดนี่นะครับ เลือกครับกดนี่นะครับ ตรงเนี้ยนะครับถ้าคุณสังเกตนะครับ กดที่ Term and Preview เข้าไปนะครับ มันจะบอกว่าแต่ละช่องมีอะไรบ้างครับ ช่อง1เนี่ยเป็น Max PVP Ward นะครับ ช่อง2เนี่ยนะครับก็จะเป็น Max PVP นะครับ ช่อง3นะครับก็จะเป็นอะไรต่างๆนะครับ ช่อง 4 เป็นเกี่ยวกับ PVE นะครับ และช่องที่ 5 ครับ มันจะมีพวก PVP Damage นะครับ พวกนี้โผล่ขึ้นมาให้คุณใช้นะครับ ถ้าคุณ random ได้ตรงนี้ก็จะมีอยู่อีกประมาณ 200 นะครับ แต่อยู่ที่ช่องที่ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็วัดใจกันนิดนึงนะครับ ว่าคุณจะรีได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ อย่างพี่เนี่ยพี่รียังไม่เจอครับ แล้วพี่ข้อขี้เกียจหาด้วยนะครับ คือแบบเก็บ crit damage เอาไว้รอเศษล้วนๆนะครับ คือเมื่อไหร่จะเข้าไม่รู้นะครับกูรีของมารอแล้วนะฮะ ก็ไม่เข้าสักทีนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ ถ้าคุณรีได้ 2 ข้างเนี่ยก็ได้ขึ้นมาอีกอย่างละ400 400 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ค่อนข้างดีนะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าคุณจะรีหรือไม่รีอะไรยังไงนะครับ ถ้าได้ขึ้นมาอีก 400 400 นะครับ อ่ะ คุณก็จะได้ตรงนี้กลับขึ้นมาใหม่นะฮะ PVP ตรงนี้นะครับ ของคุณก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 8,400 นะครับ PVP Damage Bonus อันนี้ก็จะขึ้นมาละนะครับ อยู่ที่ประมาณ 6,700 แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะรีมากน้อยได้ขนาดไหนนะครับ คราวนี้อันถัดมาครับ จะขึ้นอยู่ที่การ์ดแล้วนะครับ การ์ดอันนี้นานาจิตตังแล้วครับ การ์ด PVP อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งมวลนะครับ อย่างแรกครับเราจะรู้อยู่แล้วครับ มันจะมีพวกแบบ Deviling ม่วงนะฮะ Deviling ม่วงนะครับ เรากดให้ดูนะครับ นี่นะครับ Deviling ม่วงพวกนี้นะครับ ไอ้พวกพับเพจอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ อันเนี้ยมันต้องประมูลกิลนะครับ คือถ้าคุณจะไม่เติมหรือจะอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเติมได้มากน้อยเยอะน้อยขนาดไหนอะไรยังไง อันนี้แล้วแต่คนนะครับ แล้วการ์ดอันถัดมานะครับ ก็จะเป็นพวกแบบการ์ดบาโฟละนะครับบาโฟเนี่ยนะครับ ถ้าคุณใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะมีพวก PVP Damage Bonus PVP Damage Reduction อะไรตรงนี้อยู่ที่การ์ดบาโฟนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่นะว่าคุณจะเปย์ได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าสมมุติคุณตัดตรงนี้ออกไปนะครับ มันก็จะไปจบอย่างที่พี่บอกครับ มันจะอยู่จบที่ประมาณ 8,000 นะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราบอก 6,700 ถูกป่ะ ลบพวกนี้ออกไปครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆครับ อันนี้แล้วแต่ว่าคุณประมูลได้หรือไม่ได้ หรือว่าคุณจะเปย์หรือไม่เปย์นะฮะ และสิ่งถัดมาครับ อยู่ที่ขนนกครับ ขนนกเนี่ยถ้าคุณจะทำนะ แนะนำนะ เคยแนะนำไปหลายรอบแล้วนะครับ อย่าดันมาแบบ 12 อะไรแบบนี้อะพี่นะ แม่งเปลืองนะครับ แนะนำว่าดันให้เป็น 10 10 10 10 10 ทุกช่องไปนะครับ ตอนนี้พี่ก็พยายามไล่ๆทำอยู่ครับ ให้มันกลับขึ้นมาเป็น 10 นะครับ คือตอนนั้นหาร9ไปหน่อยนะฮะ คือดันขึ้นมาแบบเป็น 11 อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ขนนกเนี่ยนะครับ สีขาวเนี่ยมันก็แจกค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แจกค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถดันกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นไล่ๆทำขึ้นไปนะครับ ได้ค่า PVP Damage Reduction แล้วก็ Damage Bonus ดีเยอะนะฮะ อ่ะ ยกตัวอย่างครับ อย่างเนี้ยพี่แค่ level 8 นะ PVP Damage Bonus อยู่ที่ 238 แต่ถ้าคุณแบบใช้ล้วนเนี่ยดันจน level 20 นะ PVP Damage Bonus เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 108 เองนะครับ เห็นป่ะ มันหายต่างกันไปประมาณ 100 กว่านะครับ แล้วถ้าคุณดันแบบเนี้ยนะครับ คุณจะได้ค่า PVP Damage Reduction ด้วยอีกประมาณ 100 กว่า แต่ถ้าแบบนี้คุณไม่ได้ Damage Reduction อะไรเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย คุณไปดันพวกนี้ครับอย่างพี่เนี่ยถ้าพี่ดัน2อันนี้นะครับพี่ก็ได้ขึ้นมาอีกอันละ200นะครับเพราะฉะนั้นก็จะดูดีขึ้นมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณลองไปปรับใช้ดูนะครับว่าจะดันแบบไหนอัพยังไงนะครับแต่ว่าลองดูนะถ้าจะ PVP แนะนำว่าให้กระจายเป็นแบบนี้นะครับดีที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าจะตีมอนตีบอสก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างเวลาตีบอส PVP อะไรเงี้ยพี่ก็ใช้อีกแบบนะครับค่า CP มันเพิ่มขึ้นเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่ใช้ damage พวกนี้เยอะนะครับคนขาวเอาไว้ PVP แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณลองตัดสินใจดูเองนะครับว่ามัน work หรือไม่ work อะไรยังไงนะครับ ถัดมาตามมาติดๆเลยนะครับนี่ครับรูปปั้นนะครับไอ้พวกรูปปั้นอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับข้างล่างเนี่ยยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับคุณยังไม่มีความจำเป็นต้องเปิดหรืออะไรก็ได้นะครับถ้าคุณจะเปิดมันจะมีเนี่ย PVP damage Bonus อะไรเนี้ยนะครับถ้าคุณอยากจะเปิดนะถ้าคุณอยากจะเปิดมันขึ้นมานะครับเพราะว่าไอ้พวกรูปปั้นใหม่เนี่ยเป็นเกี่ยวข้องกับพวก PVP เน้นๆเป็นหลักเลยนะครับเนี่ยครับเป็น PVP ward นะครับเป็น Max PVP ward อะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ของเดิมๆพวกเนี้ยนะครับทุกอันอยู่แล้วนะครับมันจะมี stat ที่เป็นเกี่ยวข้องกับพวก PVP นะครับมันจะมีพวกค่าเนี่ย PVP damage bonus อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นคุณลองอัพดูนะครับส่วนใหญ่แล้ว PVP damage bonus จะอยู่ที่อันแรกนะครับเป็นหลักนะครับถ้าคุณอยากได้ค่า PVP damage bonus คุณก็อัพอันแรกนะครับถ้าคุณอยากได้ reduction คุณก็อัพอันที่2นะครับแต่ว่าแนะนำนะครับก็อัพสิ่งที่คุณจะใช้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ค่อยๆอัพอัพอัพมันขึ้นไปนะครับฉะนั้นอันนี้คุณลองดูแล้วกันนะครับมันเป็นอะไรที่ดันค่า PVP ตรงนี้ได้อีกขึ้นเยอะนะครับแล้วแต่ว่าคุณมีแผนการดองการใช้ดึงของมาใช้ยังไงนะครับอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ สุดท้ายนะฮะแต่ไม่ท้ายสุดนะครับคุณกดตราเข้าไปนะครับตรงที่ตรานะครับมันจะมีให้คุณดันค่า PVP ได้อีกครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับถามว่าขึ้นมาเยอะไหมมันก็ถ้าอย่างนี้250อันนี้ก็235อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ดันขึ้นมาได้เรื่อยๆครับมันก็ดีก็ดันขึ้นมาได้เรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นลองมาดันจากตรงนี้ได้นะครับเป็นอีกหนึ่ง stat นะครับที่แบบบางคนมองข้ามไปแล้วยังไม่ได้อัพนะครับช่วงนี้ถ้าคุณจะไปอัพพวกนี้นะมันใช้ค่อนข้างเยอะแล้วครับมันใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะเอามาดันพวกนี้2ค่านี้ก่อนดีกว่านะครับมันช่วยรีด damage ใน PVP ให้คุณได้ค่อนข้างดีหรือจะตรงนี้เพื่อรีด damage PVE ได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับ main หลักๆทั้งหมดนะครับในการอัพค่า PVP เนี่ยของ patch นี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ main สำคัญสำคัญเลยที่คุณจะต้องไปปรับจริงๆครับก็คือตรงนี้แหละนะครับอยู่ที่ rune ตรงนี้นะครับถ้าคุณใส่ครบมันก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วก็ Nexus คุณลองไปปรับดูนะครับรับรองว่าปรับถูกได้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับพวกนี้เป็น main นะครับส่วนอื่นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนทำมาอยู่แล้วตั้งแต่ patch ก่อนหน้าก่อนหน้าก่อนหน้านะครับว่าเป็นของเก่านะครับนี่คือของใหม่แค่นี้เลยนะครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ